เดวิด ออนติน นักข่าวระดับเทียร์หนึ่งจากแอตแลนติก พูดถึงริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลว่า ต้องยกเครดิตให้ริชาร์ด ฮิวจ์ทีละนิดทีละหน่อย คนอื่นเริ่มพูดทำนองเดียวกันแล้วในวันนี้ ผมได้พูดคุยกับผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรอื่น และจนถึงตอนนี้พวกเขาก็ชื่นชมการทำงานของริชาร์ด ฮิวจ์เช่นกัน เขาย้ายมาจากบอร์นมัธและมีการตรวจสอบอย่างละเอียดจากลิเวอร์พูลว่าเขานั้นดีพอกับลิเวอร์พูลหรือไม่ เขามีเวลาไม่มาก ในการลงมือทำอะไรสักอย่าง เขาเริ่มปลูกฝังวัฒนธรรมใหม่ๆ จ้างพนักงานทำข้อตกลงกับนักเตะที่ย้ายออกไป พวกเขาตัดสินใจ จะทำเฉพาะสิ่งที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพและปรับปรุงทีมลิเวอร์พูลให้ดีขึ้นเท่านั้น ต้องเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมกับลิเวอร์พูลเท่านั้นที่จะซื้อขายเข้ามา ยกตัวอย่างเช่นสโมสรหลายแห่งกำลังแห่กันพิจารณาเซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาดัสวิลลี่ และผมคิดว่านั่นจะเป็นธุรกิจที่ยอดเยี่ยมในการทำงานของเขา จนถึงตอนนี้ผมคิดว่าริชาร์ด ฮิวจ์และทีมงานของเขาทำหน้าที่ได้ดีมากสำหรับซื้อขายสำหรับตลาดซื้อขายในรอบแรกช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ของเดวิด ออนตินนักข่าวระดับเทียร์หนึ่งที่พูดถึงผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลของเรานะครับสำหรับริชาร์ด ฮิวจ์นะครับก็เป็นเสียงในการชื่นชมมากกว่านะ